สวัสดีท่านผู้ฟังธรรมะทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ ช่องเล็กๆ ที่ตั้งใจนำธรรมะดีๆ มาบอกเล่าในภาษาง่ายๆ ฟังสบาย ไม่ซับซ้อน เพื่อให้ธรรมะเป็นเพื่อนใจในวันที่เหนื่อย เป็นที่พักใจในวันที่กังวล และช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นในทุกๆ วัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่า หลายคนกำลังเป็นอยู่โดยไม่รู้ตัว หัวข้อที่ว่า คิดมากไปใจก็เป็นทุกข์ ปล่อยวางแล้วใจก็เบาสบาย มนุษย์เราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์โดยตรง แต่ทุกข์เพราะความคิดที่เราเอาไปผูกไว้กับเหตุการณ์นั้น บางเรื่องยังไม่เกิด แต่ใจเรากลับทุกข์ไปแล้ว บางคำพูดยังไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่ แต่ใจเราก็เจ็บไปก่อนแล้ว การคิดไม่ใช่เรื่องผิด แต่การคิดมากเกินไป คิดซ้ำ คิดวน คิดไม่หยุด นั่นแหละคือรากของความทุกข์ หลายคนเอาเรื่องของเมื่อวานมาทำให้วันนี้ไม่มีความสุข เอาเรื่องของวันพรุ่งนี้มาทำให้คืนนี้นอนไม่หลับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดที่ใจและดับที่ใจ ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้าย แต่เพราะใจเราแบกโลกไว้หนักเกินไป ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาที่ใจเป็นทุกข์ ร่างกายเราจะตึง ลมหายใจจะสั้น ความสุขเล็กๆ รอบตัวเรามองไม่เห็น ทั้งที่ความจริง โลกไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจเราไปยึด ไปถือ ไปคาดหวัง การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบชีวิต แต่คือการรู้ว่าอะไรควรคิด อะไรควรวาง บางเรื่องคิดไปก็แก้ไม่ได้ บางคนคิดไปก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ บางอดีตคิดไปก็ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะคิดไปเพื่ออะไร นอกจากทำร้ายใจตัวเอง ธรรมะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนผลจะเป็นอย่างไร ค่อยเรียนรู้และยอมรับ เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวัง ใจจะเบาขึ้น เมื่อเราปล่อยวางการเปรียบเทียบ ใจจะสงบขึ้น เมื่อเราปล่อยวางคำพูดของคนอื่น ใจจะเป็นอิสระมากขึ้น ความสุขไม่ใช่การได้ทุกอย่างดังใจ แต่คือการไม่เอาทุกอย่างมาใส่ใจ ถ้าเรารู้จักวาง ใจจะมีที่ว่าง และในที่ว่างนั้นจะมีความสงบ มีสติ มีปัญญา ทุกครั้งที่ใจเริ่มคิดมาก ให้เราหยุด หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองเบาๆ ว่า เรื่องนี้วางได้ แค่นี้ใจก็จะค่อยๆ เบาสบาย เหมือนยกของหนักออกจากอก ธรรมะไม่เคยสอนให้เราทุกข์ แต่สอนให้เรารู้ทันความทุกข์ และวางมันลงอย่างอ่อนโยน ขอให้ธรรมะบทนี้เป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่ช่วยให้ใจของท่านสว่างขึ้น อบอุ่นขึ้น และเบาขึ้น ในทุกๆ วันที่ชีวิตเหนื่อยล้า
หลายครั้งที่ใจเราเป็นทุกข์ ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ตรงหน้า แต่เกิดจากเรื่องที่ใจคิดล่วงหน้า หรือย้อนกลับไปคิดซ้ำ ใจของเรามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือสามารถสร้างเรื่องขึ้นมาเอง บางเรื่องยังไม่เกิด แต่ใจเราก็ทุกข์เหมือนมันเกิดไปแล้ว บางเรื่องจบไปนานแล้ว แต่ใจเรายังเอากลับมาทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่แหละคือเหตุแห่งความทุกข์ที่หลายคนไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ใจที่ไม่มีสติ เปรียบเหมือนบ้านที่ไม่มีประตู อะไรก็เข้าออกได้ตามใจ ทั้งความกลัว ความกังวล ความโกรธ และความฟุ้งซ่าน เมื่อใจไม่รู้จักหยุดคิด ความสุขก็ไม่มีที่ยืน การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องของคำพูดสวยหรู แต่เป็นการฝึกใจให้รู้จักพอกับสิ่งที่ควบคุมได้ และวางกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตคนเราไม่ได้หนักเพราะมีภาระมาก แต่หนักเพราะเอาทุกอย่างมาแบกไว้ในใจ บางคนแบกคำพูดของคนอื่น บางคนแบกความคาดหวัง บางคนแบกความผิดพลาดของอดีต และบางคนแบกความกลัวในอนาคต ทั้งที่ความจริงเราไม่จำเป็นต้องแบกทั้งหมดนั้นก็ได้ ธรรมะสอนให้เรารู้จักเลือก เลือกคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เลือกวางในสิ่งที่บั่นทอนใจ เมื่อมีสติ เราจะเริ่มเห็นว่าความคิดเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิต เราสามารถปล่อยให้ความคิดผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่จำเป็นต้องคว้า ไม่จำเป็นต้องไล่ แค่รู้ทันแล้วปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเราไม่เกาะ ใจจะไม่เจ็บ เมื่อเราไม่ยึด ใจจะไม่หนัก ความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ตรงที่เราหยุด หยุดคิดเกินจำเป็น หยุดคาดหวังเกินเหตุ หยุดเอาใจไปผูกกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเราฝึกปล่อยวางบ่อยๆ ใจจะค่อยๆ อ่อนโยนกับตัวเอง เราจะไม่ดุ ไม่โทษ ไม่ทำร้ายใจตัวเองง่ายเหมือนเดิม และวันหนึ่งเราจะค้นพบว่า ความสุขไม่ต้องวิ่งหา เพราะมันเกิดขึ้นเองในวันที่ใจเราเบาพอ
หากวันนี้ใครกำลังเหนื่อยกำลังคิดมากกำลังกังวล ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณแค่แบกมากเกินไป ลองวางลงบ้าง ทีละเรื่อง ทีละความคิด แล้วใจจะบอกคุณเองว่า การปล่อยวางทำให้หายใจโล่งขึ้นจริง ๆ ธรรมะไม่เคยสอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลก โดยไม่เอาโลกมาทับหัวใจ ขอให้ทุกท่านค่อยๆเรียนรู้การวางอย่างไม่ต้องรีบ อย่างไม่ต้องกดดันตัวเอง เพราะแค่คุณตั้งใจจะวาง ใจก็เริ่มเบาลงแล้วครับ
หลายครั้งที่ใจเราเป็นทุกข์ ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ตรงหน้า แต่เกิดจากเรื่องที่ใจคิดล่วงหน้า หรือย้อนกลับไปคิดซ้ำ ใจของเรามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือสามารถสร้างเรื่องขึ้นมาเอง บางเรื่องยังไม่เกิด แต่ใจเราก็ทุกข์เหมือนมันเกิดไปแล้ว บางเรื่องจบไปนานแล้ว แต่ใจเรายังเอากลับมาทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่แหละคือเหตุแห่งความทุกข์ที่หลายคนไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ใจที่ไม่มีสติ เปรียบเหมือนบ้านที่ไม่มีประตู อะไรก็เข้าออกได้ตามใจ ทั้งความกลัว ความกังวล ความโกรธ และความฟุ้งซ่าน เมื่อใจไม่รู้จักหยุดคิด ความสุขก็ไม่มีที่ยืน การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องของคำพูดสวยหรู แต่เป็นการฝึกใจให้รู้จักพอกับสิ่งที่ควบคุมได้ และวางกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตคนเราไม่ได้หนักเพราะมีภาระมาก แต่หนักเพราะเอาทุกอย่างมาแบกไว้ในใจ บางคนแบกคำพูดของคนอื่น บางคนแบกความคาดหวัง บางคนแบกความผิดพลาดของอดีต และบางคนแบกความกลัวในอนาคต ทั้งที่ความจริงเราไม่จำเป็นต้องแบกทั้งหมดนั้นก็ได้ ธรรมะสอนให้เรารู้จักเลือก เลือกคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เลือกวางในสิ่งที่บั่นทอนใจ เมื่อมีสติ เราจะเริ่มเห็นว่า ความคิดเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิต เราสามารถปล่อยให้ความคิดผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่จำเป็นต้องคว้า ไม่จำเป็นต้องไล่ แค่รู้ทันแล้วปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเราไม่เกาะ ใจจะไม่เจ็บ เมื่อเราไม่ยึด ใจจะไม่หนัก ความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ตรงที่เราหยุด หยุดคิดเกินจำเป็น หยุดคาดหวังเกินเหตุ หยุดเอาใจไปผูกกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเราฝึกปล่อยวางบ่อยๆ ใจจะค่อยๆอ่อนโยนกับตัวเอง เราจะไม่ดุ ไม่โทษ ไม่ทำร้ายใจตัวเองง่ายเหมือนเดิม และวันหนึ่ง เราจะค้นพบว่า ความสุขไม่ต้องวิ่งหา เพราะมันเกิดขึ้นเองในวันที่ใจเราเบาพอ หากวันนี้ใครกำลังเหนื่อยกำลังคิดมากกำลังกังวล ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณแค่แบกมากเกินไป ลองวางลงบ้าง ทีละเรื่อง ทีละความคิด แล้วใจจะบอกคุณเองว่า การปล่อยวางทำให้หายใจโล่งขึ้นจริง ๆ ธรรมะไม่เคยสอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลก โดยไม่เอาโลกมาทับหัวใจ ขอให้ทุกท่านค่อยๆเรียนรู้การวาง อย่างไม่ต้องรีบ อย่างไม่ต้องกดดันตัวเอง เพราะแค่คุณตั้งใจจะวาง ใจก็เริ่มเบาลงแล้วครับ ในความเป็นจริง ใจของคนเราไม่ได้ต้องการคำสอนที่ยาก แต่ต้องการใครสักคนหรือคำพูดบางคำที่ช่วยเตือนให้ใจหยุดพัก เพราะตลอดทั้งวันใจของเราทำงานหนักมาก คิด คาดเดา วางแผน ระวังตัว จนลืมไปว่าใจเองก็เหนื่อยเป็น หลายคนใช้ชีวิตเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนอก เดินก็หนัก นั่งก็หนัก นอนก็หนัก เพียงเพราะไม่รู้ว่าจะวางมันลงตรงไหน ธรรมะจึงไม่ได้บอกให้เราเข้มแข็งตลอดเวลา แต่บอกให้เรารู้จักอ่อนโยนกับใจตัวเองบ้าง การคิดมาก ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำให้ปัญหาดีขึ้น แต่ทำให้ใจเราแย่ลง ยิ่งคิด ยิ่งกลัว ยิ่งกลัว ใจก็ยิ่งหาทางออกไม่เจอ เพราะใจที่ฟุ้งซ่านไม่เคยตัดสินใจได้ดี ใจที่สงบเท่านั้นที่มองเห็นทางเดินของชีวิตได้ชัด การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องของคนที่ยอมแพ้ แต่เป็นเรื่องของคนที่ฉลาดพอจะไม่ทำร้ายใจตัวเอง เราปล่อยวางไม่ใช่เพราะไม่สำคัญ แต่เพราะรู้ว่าถ้าแบกต่อไป ใจจะพัง หลายครั้งเราไม่ทุกข์เพราะเรื่องใหญ่ แต่ทุกข์เพราะเรื่องเล็กๆ ที่เราเอามาคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก คำพูดสั้นๆของใครบางคน กลายเป็นแผลในใจ ทั้งที่เขาพูดจบไปนานแล้ว แต่ใจเรายังพูดกับตัวเองไม่หยุด ธรรมะสอนให้เราแยกให้ออก อะไรคือเรื่องของเขา อะไรคือเรื่องของเรา เรื่องของเขาให้เป็นกรรมของเขา เรื่องของเราให้เป็นหน้าที่ของเรา ถ้าเราหยิบทุกเรื่องมาเป็นของเรา ไม่ช้าใจเราก็จะล้น และความสุขก็จะไม่มีที่อยู่ เมื่อเราฝึกสติ เราจะเริ่มรู้ทันว่า ตอนนี้ใจเริ่มคิดมากแล้ว ตอนนี้ใจเริ่มตึงแล้ว ตอนนี้ใจเริ่มเหนื่อยแล้ว แค่รู้ทัน ไม่ต้องด่าใจ ไม่ต้องฝืน แค่บอกตัวเองว่า พอแล้วนะ พักบ้างก็ได้ เพียงเท่านี้ใจจะค่อยๆคคลาย เหมือนเชือกที่ถูกคลายปมทีละนิด ความสงบไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการมีใจที่ไม่จมไปกับปัญหา
ชีวิตจะเบาขึ้นทันที เมื่อเราเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แล้วเปลี่ยนเป็นเราจะดูแลใจตัวเองยังไงดี ธรรมะไม่เคยเปลี่ยนโลกให้ใจเรา แต่เปลี่ยนใจเราให้มองโลกอย่างเบาลง และเมื่อใจเบา โลกที่เคยหนักก็เบาตามไปด้วย ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าใจไม่ไหว อย่าพยายามเก่ง อย่าพยายามเข้มแข็ง แค่หยุด และอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้า รู้ว่าเรายังอยู่ ลมหายใจออก วางสิ่งที่หนักลงสักครู่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการดูแลใจในวันนี้ เพราะการปล่อยวางไม่จำเป็นต้องวางหมดในครั้งเดียว วางได้แค่วันนี้ ใจก็เบาขึ้นแล้ว และในวันพรุ่งนี้เราค่อยเรียนรู้การวางใหม่อีกครั้ง อย่างไม่ต้องรีบ อย่างไม่ต้องสมบูรณ์ แต่อย่างจริงใจ ขอให้ทุกท่านค่อยๆเดินบนเส้นทางแห่งการวาง ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เพราะใจที่ได้รับความเมตตาจะเรียนรู้การปล่อยวางได้ง่ายขึ้นเสมอ
บางครั้ง สิ่งที่ทำให้ใจเราเหนื่อยที่สุด ไม่ใช่ปัญหา แต่คือความพยายามจะควบคุมทุกอย่าง เราพยายามควบคุมความคิดของคนอื่น ควบคุมผลลัพธ์ของชีวิต ควบคุมอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ยิ่งควบคุม ใจก็ยิ่งตึง ยิ่งฝืน ใจก็ยิ่งอ่อนล้า ธรรมะจึงสอนให้เราวางมือจากสิ่งที่เกินกำลัง แล้วหันกลับมาดูแลใจของตัวเอง บางเรื่องเราได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลออกมาไม่เป็นอย่างที่หวัง ถ้าอย่างนั้นการโทษตัวเองต่อไปจะช่วยอะไรได้ การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่าชีวิตไม่ได้เป็นไปตามใจเราเสมอ เมื่อยอมรับได้ ใจจะสงบ เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิด หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าคนที่ปล่อยวางได้ คือคนที่ไม่รู้สึกอะไร แต่ความจริง คนที่ปล่อยวางได้ คือคนที่รู้สึกทุกอย่าง แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมาทำลายใจ เขาเจ็บแต่ไม่จม เขาเสียใจแต่ไม่หลงทาง เพราะเขารู้ว่าทุกความรู้สึกล้วนเป็นของชั่วคราว สุขก็มาแล้วไป ทุกข์ก็มาแล้วไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด ถ้าเราจำความจริงข้อนี้ได้ ใจเราจะเบาลงมาก เวลาความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบผลักไส เพราะยิ่งไล่ มันก็ยิ่งกลับมา แค่รู้ว่าตอนนี้กำลังคิดมาก แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ แค่นั้นก็พอ ลมหายใจเป็นที่พักใจที่ดีที่สุด ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เวลา แค่เรายังมีลมหายใจ เราก็มีที่พักใจเสมอ
บางวันเราอาจปล่อยวางไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไร ธรรมะไม่เคยเร่ง ไม่เคยบังคับ ขอแค่วันนี้ ใจเราหนักน้อยกว่าเมื่อวาน แค่นี้ก็ถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใจไม่ทุกข์เกินไป ก็ถือว่าดีพอแล้ว อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเทียบกับใคร แต่ให้เทียบกับใจตัวเองว่า วันนี้ใจเราเบากว่าเมื่อก่อนหรือยัง ถ้าเบาขึ้น นั่นแหละคือความก้าวหน้าที่แท้จริง ธรรมะไม่ได้ทำให้เราหนีปัญหา แต่ทำให้เรายืนอยู่กับปัญหา โดยไม่ถูกมันกลืนกิน เมื่อใจเรามีสติ เราจะรู้ว่าปัญหามาเพื่อสอน ไม่ใช่มาเพื่อทำลาย ทุกความทุกข์มีบทเรียนซ่อนอยู่ ถ้าใจเรานิ่งพอ เราจะมองเห็น และเมื่อเราเรียนรู้แล้ว ความทุกข์นั้นก็ไม่มีเหตุผลจะอยู่ต่อ ถ้าตอนนี้ใครกำลังรู้สึกว่าชีวิตหนัก ขอให้รู้ว่า คุณไม่ได้เดินลำพัง ธรรมะจะคอยเตือนให้คุณหายใจ วาง และเดินต่อด้วยใจที่เบากว่าเดิม เพราะเมื่อใจเบา แม้ทางจะยาว เราก็เดินไหว และเมื่อเราวางเป็น ชีวิตจะไม่ใช่ภาระ แต่จะกลายเป็นบทเรียนที่ค่อยๆสอนให้ใจเราสงบ อ่อนโยน และเป็นอิสระมากขึ้นในทุกๆวัน
เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่า ความคิดไม่ใช่ตัวเรา ใจเราจะเริ่มมีอิสระ ความคิดก็เหมือนแขก มาแล้วก็ไป แต่เราไม่จำเป็นต้องเชิญเขาอยู่ค้างคืนทุกคน บางความคิดมาเพื่อเตือน บางความคิดมาเพื่อสอน และบางความคิดมาเพียงเพื่อผ่านไป ถ้าเราเลือกเก็บทุกความคิดไว้ บ้านใจของเราก็จะรก อึดอัด และไม่มีที่ว่างให้ความสุข ธรรมะจึงสอนให้เราเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้จม ดูความคิด ดูอารมณ์ ดูความรู้สึก โดยไม่ต้องตัดสิน เมื่อเราแค่ดู ความคิดจะอ่อนแรง เมื่อเราไม่ต่อต้าน ความคิดจะค่อยๆสงบ หลายคนทุกข์ เพราะพยายามไม่ให้ตัวเองทุกข์ ยิ่งหนี ยิ่งเจอ แต่ถ้าเราเปิดพื้นที่ให้ใจ ยอมรับว่าตอนนี้กำลังไม่สบายใจ ความทุกข์จะค่อยๆหมดแรงไปเอง เพราะความทุกข์ไม่ต้องการการต่อสู้ แต่ต้องการการรับรู้ เมื่อใจรับรู้โดยไม่ต้าน ไม่ดัน ไม่ดึง ใจจะผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
การปล่อยวางจึงไม่ใช่การผลัก แต่คือการเปิดมือ จากมือที่กำแน่น ค่อยๆคคลาย จากใจที่ตึง ค่อยๆนิ่ม บางวันเราอาจรู้สึกว่า ใจเรายังหนัก ยังคิด ยังฟุ้ง นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมชาติของใจมนุษย์ ธรรมะไม่ได้ต้องการให้ใจนิ่งตลอด แต่ต้องการให้เรารู้ว่า แม้ใจไม่นิ่ง เราก็ไม่ต้องเกลียดตัวเอง เมื่อเราไม่โกรธใจ ใจจะไม่ดื้อ เมื่อเราไม่ฝืนใจ ใจจะไม่ต่อต้าน ความสงบมักเกิดขึ้น หลังจากที่เราหยุดพยายามจะสงบ เหมือนผิวน้ำ ถ้าเรากวน น้ำจะไม่ใส แต่ถ้าเราวางมือ น้ำจะใสเอง ใจคนก็เช่นกัน การคิดมากเป็นเพียงสัญญาณว่า ใจเราต้องการความอ่อนโยน ไม่ใช่คำตำหนิ ลองเปลี่ยนจากคำว่า อย่าคิดมากสิ เป็น เหนื่อยไหม พักก่อนก็ได้ ใจจะตอบสนองต่างกันทันที ธรรมะสอนให้เราเป็นเพื่อนกับใจ ไม่ใช่ผู้คุม เมื่อใจรู้สึกปลอดภัย มันจะยอมวางโดยไม่ต้องบังคับ และเมื่อใจวางได้ โลกทั้งโลกจะดูเบาลง แม้ความจริงจะยังเหมือนเดิม ถ้าวันนี้คุณยังต้องแบกหลายอย่าง ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้ผิด คุณแค่เป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีหัวใจ มีความรู้สึก และมีวันที่อ่อนล้า ขอแค่ไม่ทิ้งใจตัวเอง ไม่เร่ง ไม่บีบ ไม่กด เพียงอยู่ข้างใจอย่างเงียบๆ แค่นี้ใจก็เริ่มหายใจได้แล้ว และเมื่อใจหายใจได้ ความหวังจะค่อยๆกลับมา ความสงบจะค่อยๆปรากฏ โดยไม่ต้องเรียกหา เพราะแท้จริงแล้ว ความสงบไม่เคยไปไหน มันแค่รอวันที่เราวางความคิดลง แล้วหันกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง ขอให้ทุกลมหายใจต่อจากนี้ เบาขึ้น นุ่มขึ้น และอบอุ่นขึ้น แม้โลกจะยังไม่เปลี่ยน แต่ใจของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทางที่อ่อนโยนและสงบขึ้นแล้วครับ